สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับประเด็นที่ตลาดให้น้ำหนักมากเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ รวมถึงถ้อยแถลงของกรรมการของเฟดที่บ่งชี้ถึงแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จากประเด็นแรกนะคะ ต้องบอกว่าการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ออกมามากกว่าที่คาดการไว้นะคะ อยู่ที่ระดับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ต่ำกว่าในเดือนที่ผ่านมาที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ Core ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งเฟดใช้เป็นเครื่องมือในการพิจารณาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากกว่าที่คาดการไว้เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ระดับ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ตลาดยังคงตีความว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูง ซึ่งจะเป็นปัจจัยกดดันต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันเนี่ยตลาดก็มองว่าเฟดยังมี room ที่จะ hawkish ได้มากขึ้น แล้วก็ให้น้ำหนักกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยสะท้อนผ่านทาง bond yield สองปีนะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ bond yield สิบปีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเหนือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคณะกรรมการของเฟดนะคะ หรือว่าตัวของเฟด committee ต่างๆนะคะ ก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาในแนวโน้มของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งหน้านะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเฟดบูลาดนะคะแห่งรัฐเซนต์หลุยส์ซึ่งเป็นคนเดียวที่มองว่าเฟดอาจจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนี่ยเริ่มกลับมาส่งสัญญาณผ่อนคลายที่มากขึ้นนะคะ โดยมองว่านะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น good benchmark นั่นเองนะคะณระดับปัจจุบัน เช่นเดียวกับทิศทางในการบ่งชี้ของเฟดอีกหลายๆท่านนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยในในการประชุมอีกสองครั้งเนี่ยก็จะเป็นไปตามถ้อยแถลงของโพเวลที่ให้ไว้นะคะ โดยเหตุผลของเฟดก็คือเขาจะพิจารณาเรื่องของเงินเฟ้อร่วมกับผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยนั่นเองนะคะ การปรับขึ้นอัตราเงินเฟ้อนะคะ ก็มาจากราคาของสินค้านะคะ ก็คือราคาของ Food Energy แล้วก็ Shelter นะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ต้องบอกว่า Food เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Energy ปรับตัวเพิ่มขึ้น สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Shelter ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ดูเหมือนว่าราคาสินค้าเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าภาคบริการนะคะ ทั้งนี้เนี่ย Airfare Price เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ Hotel Service ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ Energy Service เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนราคาอาหารก็มีการเร่งตัวขึ้นนะคะ โดย Food at Home Price เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาไก่ ไข่ เนื้อวัว นม แล้วก็ผลไม้รวมถึงธัญพืชนะคะ ซึ่งการปรับขึ้นราคาของดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เงินเฟ้ออเมริกาเร่งตัวขึ้นมาแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยราคาน้ำมันแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์นะคะ เมื่อคืนนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เหรียญ Brent อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ หลังจากวิกฤตยูเครนรัสเซียเนี่ยส่งผลกระทบต่อ supply แก๊สเข้าสู่ยุโรปลดน้อยลงนะคะ ล่าสุดจากประเด็นก็มีการระงับการไหลเข้าของท่อก๊าซในยูเครนในสถานีโซโซคานิฟกานะคะ แล้วก็สถานีโนวาสโคปนะคะ โดยสองสถานีนี้มีมีการไหลของแก๊สยุโรปรัสเซียไปยุโรปเนี่ยคิดเป็นหนึ่งในสามของการ supply ก๊าซไปยุโรปนั่นเองนะคะทำให้ผู้ประกอบการ แก๊ส ที เอส โอ เนี่ยซึ่งเป็นชาวยูเครนนะคะประณามการกระทำดังกล่าวของรัสเซียนะคะแล้วก็เป็นการผิดสัญญาในการเดินท่อก๊าซระหว่างบริษัทกับรัสเซียนั่นเองนะคะโดยอาจจะมีการตอบโต้หลังจากนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะราคาก๊าซธรรมชาติในยุโรปเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่ามกลางต้องบอกว่าการคุกคามของรัสเซียนั่นเองนะคะที่หยุดการไหลของก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปนะคะและและรัสเซียเนี่ยมีสัดส่วนในการ supply ก๊าซไปในยุโรปเนี่ยอยู่ประมาณที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงมาหลังจากที่เงินเฟ้อสูงกว่าที่คาดนะคะก็ทำให้ตลาดมา price เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะท่ามกลางความคาดหวังของเงินเฟ้อหรือ inflation expectation ที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะทั้งนี้เนี่ย NASDAQ ปรับตัวลงแรงนะคะจากแรงกดดันของกลุ่ม Tech Consumer Discretionary แล้วก็ Consumer Service นั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นกลุ่ม Energy ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากราคาน้ำมันรวมถึงกลุ่ม Utility ที่เป็น Defensive Stock นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำกว่า สี่พัน จุดอีกแล้วนะคะก็อยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะคะส่วน Dollar Index ก็มีการแข็งค่าขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สอง ค่ะหลังจากที่เงินเฟ้อเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดการณ์นะคะก็ทำให้ bond yield สิบ ปีนะคะปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะและ Real Yield ค่ะก็มีการปรับปรับตัวเขาเรียกว่าลดช่วงบวกลงนะคะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง จาก ศูนย์จุดสามสี่ นะคะโดยการปรับตัวลดลงของ Real Yield ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนในราคาทองคำนั่นเองนะคะให้กลับมายืนเหนือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นยุโรปก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะยกเว้นกลุ่ม Healthcare นะคะแล้วก็เยอรมันมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุดตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะส่วนตลาดหุ้นจีนค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีการ complain จาก ดับเบิลยู เอช โอ ว่าจีนเนี่ยการใช้มาตรการ Zero Covid เนี่ยมันไม่ช่วยทำให้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ